สวัสดีครับก็วันนี้มาอยู่กับรายการ Ant Gamer กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำเว็บไซต์ของตัวเองนะโดยโปรแกรม Muse CC นะ Adobe Muse CC 2015 นะฮะโอเค อย่างแรกเราต้อง create หน้าเพจของเราขึ้นมาใหม่นะครับ กดที่ไฟล์ ก็ new site นะฮะ new site นะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็ปรับตรงนี้ก็ตามขนาดหน้าจอของเรานะครับ 1280 1280 ตรงนี้ก็ 800 ไปก่อนนะ เราก็สามารถไปปรับตรงนี้ได้อีกนะฮะ โอเค แล้วกดโอเคเลย ปึ๊บ เราก็จะได้หน้าเพจมาอย่างนี้ก็เราก็คลิกเข้าไป อันนี้ก็ลบออกได้เลย ตอนเซฟ เราก็จะได้มาแบบนี้นะฮะ ก็นี่มันก็จะเล็กๆหน่อยก็ปรับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ ปรับตรงนี้นะฮะ ไอจุดที่1 2 3 4 5 จุดที่5นะครับ ตัวนี้เลยก็คือ bottom of page นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลย สักประมาณเท่านี้แล้วกัน ก็เราจะทำหน้าปกของเว็บไซต์ของเรานะ เดี๋ยวผมหารูปแป๊บนึง ก็จะเป็นรูปภาพของ Ant Gamer อยู่ไหนแล้ว Ant Gamer Ant Gamer Ant Gamer เอาอยู่ไหนล่ะ เอาหายแล้ว ไม่เป็นไรครับ เอา ดาวน์โหลด นี่แสดงในโฟลเดอร์ แล้วผมเอาไว้ตรงไหนวะ เอ้า มันก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า ทำไมไม่เห็น โอเค ก็ลากลงมานะปึ๊บ พอลากมามันก็จะขึ้นแบบนี้กดปึ๊บไปทีนึง ก็จะได้อย่างนี้ครับ ก็นะครับ ผมก็ได้ไปแบบลองเล่นๆดูนะนี่ก็ เดี๋ยวเลื่อนลงอีกเพราะว่ามันจะเล็กเกินไป สักประมาณเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดเราเลื่อนธรรมดาอย่างเงี้ย มันก็จะใหญ่มาทั้งนี้ทั้งดุ้นเลยนะ ก็วิธีก็ ใช้การแบบลากมาอย่างนี้นะครับ เกิดมันสูงไปก็กดชิปนะครับ กดชิปตั้งไว้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนล่างเนี่ย ขึ้นไป มันจะเป็นอย่างเงี้ย ปกติมันจะแบบ เลื่อนมันเป็นอย่างเงี้ย นี่ก็เราสามารถนั้นได้เลยนะฮะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ก็ลอง preview ดูว่ามันเข้าไหมนะ ถ้าไม่เข้าก็ ลองใหม่ ก็ โอเคได้ ถือว่าได้เลยนะ แต่ว่ามันก็ภาพแตกๆ ภาพมันยังใหญ่ไปนะฮะ ก็ เลื่อนขึ้นไปอีก ประมาณนี้ ก็ preview ดูใหม่ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะ ทำ text button ใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะมี บวกขึ้นมา เขียนว่า tutorial นะฮะ อันนี้ก็ Facebook มี Facebook ของฉัน แล้วก็ group GROUPS group groups นะฮะแล้วก็บวกขึ้นมาใหม่ก็หน้านี้ผมจะเขียนว่า V R R R เขียนว่าอะไรนะ web page เหรอ web PAGE web page นะฮะโอเค แล้วก็มาหน้านี้ ก็เราจะใส่เจ้าปุ่ม button เข้าไปนะครับ ให้เรากดที่ widget library นะฮะ widget library แล้วก็เลือกเมนูนะฮะ อ่านว่าเมนูนะ menus โอเค ก็เลือกอัน ก็ลองดูนะ มันจะมีแนวตั้งกับแนวนอนนะ เราก็จะเติม เราก็จะใส่แนวนอนไปก่อนนะฮะ ก็นี่เลยลากมาปุ๊บ วางปุ๊บ มันก็จะได้อย่างเงี้ย ก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องนั้นก็ได้นะฮะ show this icon อ๋อ คือติ๊ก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 ใช่ไหม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะตั้ง ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไว้นี้ แล้วก็เลื่อนขึ้น ก็จะแหลกๆหน่อยนะฮะ โอเค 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 ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ก็ preview ดู ปึ๊บ ก็จะมาเป็นปุ่มกดให้เลยนะครับ นี่เลย โอเค แล้วจากนั้นนะ เราก็จะใส่สีให้เท่ากับปุ่ม button นะ ก็จะตั้งให้มัน สีไม่ต่างกันมากจากด้านบนนะ ก็ตั้งเป็นสีดำโดยการกดที่ fill นะ fill ตรงนี้แล้วก็ตั้งสีดำปึ๊บ อ้าว ทำไมไม่นั่นวะ ก็ เอาใหม่ เอาใหม่ กดตรงนี้ ตั้งเป็นสีดำ เราต้องกดไปทีละอันเนาะ สีดำ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ ปุ่มนี้มันก็จะแบบคล้ายๆเป็นหลืบเดียวกับอันนั้นบนนะฮะ แล้วก็เราสามารถใส่ stroke เข้าไปได้นะ stroke นั่นก็คือ น่าจะเส้นนะ เป็นเส้นนะ stroke ก็คือเส้น ตั้งสีแดงไปแล้วกัน ก็ preview ดูอีกนะครับ ทำปุ๊บ preview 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 ไปเรื่อยๆนะ มันจะทำแบบจะได้รู้นะว่ามันเวลาเราไป กดแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ อ๋อ นี่คือเวลากดใช่ป่ะ อ๋อ สีขาว สีเขียว ปึ๊บ อ่ะก็ลอง preview ดู มันคืออะไรสีเขียว อ๋อ เส้นสีเขียว โอเค เข้ามาหน้า home ปุ๊บ เราก็ทำการ คราวนี้เราจะฝังแบบ ไม่ใช่ฝังเลย copy รูปไปนะครับ กด Ctrl C copy รูปไปแป๊บนึงนะ โอเค copy รูปไปปุ๊บนะ เข้า แล้วกดที่เว็บไซต์นะ ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่หน้าแรกเลย แล้วเข้าที่ tutorial นะฮะ แล้วก็ทำการวางรูปลงนะ แล้วก็เลื่อนให้ขึ้นมาบนสุดเลย เราจะทำแบบนี้ทุกๆหน้านะฮะ เพื่อแบบ ทำให้มันเหมือนกันนะฮะ จะได้ไม่มีอะไรแตกต่างกัน โอเค ไปทุกๆหน้าเลย Facebook มี วาง วางไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยมานั้นอีกทีนึง ปึ๊บ กรุ๊ป อ๋อ ลืมบอกวิธีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ให้กด generate แล้วเลื่อนลูกกิ้งนะ คนรู้เขาเรียกว่าอะไร ผมก็เรียกว่าลูกกิ้งแล้วกัน นะ โอเค เว็บไซต์ แล้วก็เว็บเพจ แล้วก็วาง แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นมา ให้มันเป็น head ไปนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะเอาปุ่ม button ครับ ปุ่ม button ตรงนี้นะฮะ กด Ctrl C ไปเหมือนเดิมนะฮะ preview เราไม่ต้องกดตรงนู้นแล้วคราวนี้ อ๋อ preview ไม่ใช่สิ tutorial ปึ๊บ วาง เลื่อน เดี๋ยวว่า นะเราจะดูว่าตรงนี้มันจะมีแบบ เส้นสีแดงขึ้นมาให้นะว่ามันอยู่ตรงกลางนะ Facebook ปึ๊บ ตึกโอเค แล้วกรุ๊ป ปึ๊บ
ค่อยๆเดินไปได้ไหม
ปึ๊บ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  แล้วก็วางนะฮะ แล้วก็เว็บเพจ วาง อาจจะมีเสียงคนอื่นเข้ามานะก็ ขอไปกันด้วยนะ บ้านผมคลึกครื้นนะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับทุกหน้าก็ลอง preview ดู preview เราไปหน้า tutorial ปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราไปหน้า Facebook ปึ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ไปหน้าเว็บเพจ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปหน้า home มันก็จะกลับหน้าเดิมให้นะ โอเค ไปที่หน้า home เหมือนเดิมครับคราวนี้ เราจะใส่พื้นหลังนะฮะในการคลิกขวา แล้วก็ page property หรือเปล่า page property ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรามันกำลังรัน โอเค page property เราก็เลือกตรงนี้เหรอ ลองใส่รูปดู ไม่ใช่ option language language ก็เลือกเป็นไทยไปนะฮะ ปึ๊บ language เป็นไทย โอเค วิธีการใส่พื้นหลังก็ไม่ยากนะ ให้เราทำการหารูปนะครับ หารูปมาสักรูปหนึ่ง ก็ เอารูปพื้นหลังแบบแปมๆหน่อย ผมขอหารูปแป๊บหนึ่ง ในนี้ก็น่าจะมีรูปนะ รูป เอารูปนี้แล้วกัน เป็นรูปอันนี้ของผมเองครับ ทำโดย โปรแกรมอะไรแล้ววะ ก็ถ้าเกิดแบบมันไปทับกับไอ้เจ้านั่นของเรานะ ตัว button ให้เรา Ctrl X ตั้งไว้ก่อนนะ Ctrl X เลยคือตัดนั่นเอง Ctrl X แล้วก็การเลื่อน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 ขึ้น ผมลืมไปว่าต้องใส่นี่ก่อน ขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ ลืม ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลง ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ทำการ ใส่ button ลงไป โอเค มันก็จะดำๆ เหมือนกันนะ มันจะแลดูเป็นสีเดียวกัน แล้วก็มี เจ้าแท็กเป็นสีขาวนะ มันก็จะตัดกันอยู่นะ มันก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ ก็มันจะเห็นนะ ถ้าเกิดเรา preview ดูเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างเส้นตรงเนี้ย นะ เราก็สามารถจะปรับขึ้นมาได้นะฮะ ปรับปึ๊บปึ๊บเลื่อนขึ้นเลยครับวิธีการปรับ กดลูกศรขึ้นลูกศรลงอะไรพวกเนี้ย ขึ้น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  แล้วลองดูนะฮะรีวิว ปึ๊บก็เหมือนเดิมเราต้องกด preview หน้านี้ว่ะ preview ปึ๊บโอเค มันก็เป็นสีเดียวกันแล้วนะฮะ เราก็ ไม่สามารถดูออกได้แล้วมันเป็นรูปเดียวหรือคนละรูปกัน โอเค เสร็จหน้านี้ปุ๊บผมก็จะใส่ วิดีโอต่างๆของผมนะวิธีการใส่วิดีโอก็ คลิกที่ เข้าไปในแป๊บนึงนะ ขอดูนี่แป๊บนึง เข้าไปในchannel ของเรานะครับ แล้วก็ เอารูปเอาอะไรเดี๋ยว เอาคลิป ที่เราทำนะ เข้าคลิปที่เราทำ จากนั้นกดที่แชร์นะฮะ แล้วเข้าที่ฝัง มันจะมีโค้ดมาให้นะฮะก็กด Ctrl C ไปเลย แล้วก็มาหน้านี้นะครับ กดที่ Object นะครับ Object แล้วก็เลือก Insert HTML นะฮะ แล้วก็ทำการ วางปึ๊บลงไปเลยนะฮะ แล้วก็ ตัววิดตรงเนี้ยตั้งไว้สัก 920 นะฮะ ตรงนี้ก็ตั้งประมาณ 500 ตัว height นะฮะเป็น 500 width คือความกว้างนะ height ความสูง โอเค จำเอาไว้ด้วยนะ เวลาเราเขียนจะได้ไม่ต้องงง กดโอเค ปุ๊บมันก็จะขึ้นตัวนี้มาให้ เราจะมองไม่เห็นนะ เราก็ทำการย้ายที่กันเลยครับ นี่มาแล้วมาแล้ว เราก็ไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้ว preview ดู นะ แบบนี้ปุ๊บนะครับ ก็กด preview ขึ้นมาแล้ววิดีโอ นี่คือวิดีโอนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะสำหรับตัว ฝังคลิปนะ จากนั้นเราก็ต้องทำแบบ ตัวส่วนท้ายของเว็บไซต์ของเรานะฮะ เราก็ ทำการหารูปเหมือนเดิมนะฮะ เอารูปที่ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เราจะทำเป็นแบบ เขียนไปเลยก็ได้นะ ก็เดี๋ยว ใส่แบบนี้ก็แล้วกัน ผมจะใส่รูปภาพ Facebook ของผม ปึ๊บไว้หน้านี้เลย Facebook ไว้ตรงนี้ แล้วก็มาไว้ตรง เอาให้มัน เล็กๆหน่อย วางไว้ตรงนี้ แล้วให้ทำการกดที่รูปภาพนะ แล้วก็ที่ หน้า Facebook ของเรานะฮะ ให้ทำการครอบลิงก์ด้านบนนะฮะ แล้วมาตรงนี้คลิกที่รูป แล้วก็กดเนี่ยตรง อะไรวะ Hyper Link นะ แล้วกดที่ Add all Finder Link นะ แล้วก็ตรงเนี้ย Add all Finder Link นะ ให้เรา Ctrl V ลงไปเลยครับ เป็นลิงก์ของเรานะ แล้วกด Enter ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ก็จะได้แบบเป็นยังไงอะ เป็นแบบคลิกที่รูปปุ๊บมันจะลิงก์ไปหน้าเฟซเดี๋ยวผมทำให้ดู ไปหน้าลิงก์ที่เราใส่เอาไว้นะ รู้สึกว่ามันจะใหญ่ๆเกินนะฮะ ใหญ่เกินเนาะ ก็มาหน้า home เลย แล้วกดคลิก คลิกคลิกคลิก อ๋อ นี่ไงตรงนี้ ตัวไอเจ้านี่มันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ กดที่คลิกขวา Page Property เดี๋ยวผมขอปรับตรงนี้สักนิดสักหน่อยนะ Layer Custom width 240 1280 ไปเลยให้มันเท่ากันนะฮะ ปึ๊บ แล้ว preview ดู มันก็หายไปอยู่ดี หรือว่าต้อง ลดขนาด Page Property มันจะรันช้า เป็น 240 ใช่ไหม สัก 1190 1190 นะฮะ กดโอเค มันก็จะล้ำๆออกมาอย่างนี้ กด preview ปุ่ม Facebook ก็เริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้ก็เริ่ม ขยับไปทางขวานะฮะ เราก็ต้องไปปรับกันเอาเองกันอีกทีนะ 1290 สัก Page Property ตั้งให้เป็นสัก 1150 นะฮะ 1150 มันก็จะขยับมา แล้วเราก็เลื่อนภาพนะครับคราวนี้ เลื่อน img ของเรา ให้มันมาชิดขอบแบบนี้ แล้วคราวนี้ปุ่ม Facebook เราก็จะโผล่แล้วฮะ น่าจะนะ โอ้ ต้องลดอีก ยังใหญ่เกินนะฮะ ก็ต้องปรับไปเรื่อยๆนะฮะ เหลือกี่นาทีแล้ว 16 นาที เราก็จะทำเป็นทีละ part ทีละ part กันแล้วกันนะฮะ จะได้ง่ายต่อการทำ Page Property แล้วก็ตั้งเป็นสัก 1100 เลยแล้วกันอ่ะ 1100 เลย ปึ๊บ มันก็จะขยับมาอีกหลืบหนึ่ง เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา โอเค โผล่แล้วปุ่ม Facebook เราโผล่แล้ว เรียบร้อยนะสำหรับตรงนี้ เราก็ทำการขยับ เจ้า ไอ้พวก img พวกเนี้ย ขยับให้มันลงมาชิดกับตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ขยับปุ่ม ขยับอันนี้ขึ้นไปอีก ปึ๊บ แล้วก็ขยับปุ่ม button นะฮะ ขยับปุ่ม ให้มันอยู่ตรงกลางนะตรงมันจะมีลายสีแดงขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทำการย้ายเจ้านี้ด้วย มาอยู่ตรงกลางนี่ไง ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ Ant Gamer ก็ กดชิปแล้วก็เลื่อนเข้ามา ก็ preview ครับคราวนี้เราก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ แล้วผมอย่างที่บอกนะเราลองกดตรงที่ตรงนี้ดู นะเดี๋ยวมันก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า Facebook ของผมนะฮะ นี่ไง เข้ามาหน้านี้ละ นะฮะ ลิงก์คุณอาจหมดอายุแล้วเลยลิงก์เฟซกูเองมันจะหมดอายุได้ไงได้บ้าง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่Facebook HTTP ไม่ต้องเอาก็ได้งั้นให้เหลือแต่ www อ่ะ preview ดู อ้าว เอา จังมันเตอะ <laughs> ก็รู้ว่าวิธีการใส่ลิงก์ก็เท่านี้ก็พอนะฮะ แล้วก็ ผมจะใส่เจ้า Google Plus นะฮะ Google บวกนั่นเอง ไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำการลดสเกลมัน หรือจะดูสเกลจากอันนี้ก็ได้นะครับ กดที่อันนี้แล้วก็กดที่ อันนี้หรือเปล่า repair เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูขนาดตรงไหนวะ ดูขนาดตรงไหนอะ ดูขนาดตรงไหนวะ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ใช้สายตาของเราวัดให้ตรงกันก็แล้วกัน ประมาณนี้ ได้ ปึ๊บ โอเค ก็เห็นว่ามันจะอยู่สูงๆหน่อย ก็ทำการเลื่อนลง เลื่อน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  เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น โอเค เรียบร้อย คราวนี้นะผมจะใส่Google Plus ของผมนะฮะ Google Plus Google Plus นี่เลย Google Plus นะฮะ หน้านี้เลย Google Plus แล้วทำการ Copy ลิงก์ด้านบนเหมือนเดิมครับ Ctrl C แล้วก็มาหน้านี้กดที่เดิมเลย Add all fighter link นะกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กด Enter ครับ Enter โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับการใส่ลิงก์นะ แล้วคราวนี้ก็จะเป็น YouTube นะ YouTube YouTube ปึ๊บ ทำการ ย่อมันลง ประมาณเท่านี้ ก็ใหญ่อีกใหญ่อีก ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้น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  โอเค โอเคครับ แล้วก็คราวนี้ก็จะใส่ YouTube นะ YouTube Channel นะที่ Channel ตรงนี้เลย Ctrl C ไปด้านบนนะ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ตึ๊บออก Ctrl เรียบร้อย ทำการใส่ ต่อไปก็จะแบบเขียนชื่อผู้ทำนะ เขียนตรงนี้เลย เขียนแบบลากไปเงี้ย แล้วก็คุมลงแล้วเขียนว่า B L U I build ใช่หรือเปล่า ผมเขียนไม่ค่อยถูกนะ เป็น ขอดูก่อน build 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 นี่สร้างนะ build by ผมหาก่อน build build โอ้มันเยอะเกิน build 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 ไหนแล้ววะ เอ้าตัดหาย เหี้ยแล้ว ช่างมัน <laughs> เราก็เขียนภาษาไทยก็ได้นะ ภาษาไทย สร้าง โดย เขียนภาษา เปลี่ยนทำไม A N Gamer แล้วก็ติดต่อ โดย กดที่ ไอคอน เฟซ กดที่ไอคอน Facebook นะฮะ แล้วก็ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอย้ายพวกนี้มาอยู่ตรงกลางแล้วกัน ตรงกลาง วิธีการขยับให้เร็วนะในการกดชิปแล้วเลื่อนขึ้นนะครับ ง่ายๆปึ๊บ ติดต่อ โอเค แล้วก็เขียนว่า ที่รูปเมาส์นะโอเคกี่นาทีละ6นาทีไม่ใช่ที่ตรงนี้23นาทีสักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน โอเคเสร็จไปสำหรับหน้าแรกนะแต่จะเห็นว่ามันยังสูงอยู่ก็ปรับตรงนี้ขึ้นมานะฮะ ปรับอันนี้ขึ้นไปได้เลยแต่ว่า ปรับขึ้นไปประมาณนี้แล้วก็เลื่อนตรงนี้ขึ้น ปึ๊บ แล้วพรีวิว ปึ๊บปึ๊บโอเคแค่นี้ครับ ก็เลื่อนตรงนี้ไปอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะฮะ เลื่อนไปเลย ตรงที่ เลื่อนมาไว้มุมนี้ แล้วก็ เรียบร้อย ก็สำหรับ part แรกนะครับก็ขอจบไปเท่านี้ครับเดี๋ยวมาต่อกันใน part 2นะครับสวัสดีครับ